สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยในช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับซึ่งเป็นช่องที่นำความรู้มาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในทุกๆวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของเหรียญพระเครื่อง ครูบาอาจารย์ หรือเหรียญเงินตราธนบัตรต่างประเทศสแตมป์สะสม หรือ สิ่งของอย่างอื่นที่มีมูลค่าสูงนะครับซึ่ง นำเนื้อหาสาระมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนได้รับชมรับฟังกันเพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารอันเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับซึ่งมีการอัปเดตทุกวันว่าราคาเงินตราต่างประเทศที่สะสมกันมูลค่ากี่บาทนะครับในปัจจุบันที่มีการซื้อขายกันนะครับซึ่งอาจจะ ยังไม่มี ช่องหรือบุคคลไหนทำไว้นะครับซึ่งช่องนี้ก็นำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆอันเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเหรียญเงินตราต่างประเทศนะครับมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับซึ่ง เป็น เงินตราต่างประเทศที่มีมูลค่าสูงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับซึ่งมีการซื้อขายกันจริงนะครับมีการซื้อขายกันจริง เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นเหรียญของประเทศจีนนะครับที่มีมูลค่าถึง 500,000 กว่าบาทนะครับเผื่อท่านใดท่านผู้ชมท่านใดมีเหรียญดังกล่าวก็สามารถนำมาเปรียบเทียบดูเป็นข้อมูลได้นะครับสำหรับวันนี้ในเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นก็มีเหรียญเงินตราต่างประเทศนำมาเสนอให้ทุกท่านได้ทราบข้อมูลราคาที่ซื้อขายกันในปัจจุบันนะครับ มาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับ เหรียญแรกนะครับเป็นเหรียญของเซาท์อเมริกานะครับปีคริสตศักราช 2008 นะครับ ซึ่ง มูลค่านะครับ ตามที่ซื้อขายกันในปัจจุบันนะครับอันนี้นะครับคือเหรียญนี้ ที่ซื้อขายกันในปัจจุบันก็อยู่ที่700 ถึง 800 บาทนะครับตามสภาพของเหรียญนะครับที่ซื้อขายกันนะครับเป็นเหรียญนี้นะครับที่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังกำลังรับชมรับฟังกันอยู่นะครับเป็นเหรียญนี้ครับ ซึ่งมีมูลค่าถึง ประมาณ 700 ถึง 800 บาทครับตามความสวยงามตามสภาพของเหรียญนะครับซึ่งเหรียญดังกล่าวก็หากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังท่านใดมีอยู่ก็สามารถเก็บสะสมไว้หรือ เอาไว้เพิ่มมูลค่าใน ต่อๆไปนะครับเผื่อจะมี มูลค่าเพิ่มขึ้นในปีต่อๆไปนะครับซึ่งเหรียญนี้ก็ โดยสภาพก็ยังหายากอยู่นะครับ ที่มีการซื้อขายกัน 700 ถึง 800 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ มาดูเหรียญต่อไปนะครับเหรียญต่อไป อันนี้ก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่มีมูลค่า 400 ถึง 500 บาทตามสภาพของเหรียญนะครับเหรียญนี้ ที่ซื้อขายกันนะครับ เป็นเหรียญที่ มีมูลค่า 400 ถึง 500 บาทนะครับเป็นเหรียญเมื่อปีคริสตศักราช 2018 นะครับเหรียญนี้ ปีคริสตศักราช 2018 2 เซนนะครับ มูลค่า 2 เซนนะครับซื้อขายกัน 4 ถึง 500 บาทนะครับเหรียญนี้ดูขอบข้างเหรียญนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับในการนำเสนอข้อมูลและราคาเหรียญดังกล่าวต่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ เผื่อท่านใดมีก็เก็บสะสมไว้นะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไป เหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญเมื่อ ปีคริสตศักราช 2010 นะครับสำหรับเหรียญนี้ ปีคริสตศักราช 2010 นะครับ มูลค่า 10 เซนนะครับสำหรับเหรียญนี้มูลค่า 10 เซน ซึ่ง มีการซื้อขายกันในปัจจุบันนะครับมีการประกาศขายที่มีมูลค่าสูงสุดก็อยู่ที่เหรียญละ 860 บาทโดยประมาณนะครับตามสภาพของเหรียญประมาณ 860 บาทนะครับ ตามมูลค่าตามสภาพของเหรียญนะครับมูลค่าในปัจจุบันที่มีการซื้อขายกันนะครับอันนี้ขอบข้างเหรียญนะครับ ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมีก็ สามารถ เปรียบเทียบดูได้นะครับมูลค่าณปัจจุบัน 860 บาทนะครับตามสภาพของเหรียญด้วยนะครับดูความสวยงามความคมชัดเหรียญเก่าเหรียญใหม่นะครับซึ่งราคาที่ขายกัน สูงสุดก็ 860 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ มาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเป็นเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ เป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1995 นะครับ 10 เซนนะครับมูลค่า 10 เซน ซึ่งเป็นเหรียญของ ประเทศฝรั่งเศสนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของประเทศฝรั่งเศส อันนี้ด้านหน้าเหรียญนะครับ ของประเทศฝรั่งเศสซึ่งเหรียญนี้ ตั้งราคาขายไว้ที่ เหรียญละ 1,145 บาทนะครับ 1,145 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ถ้าเกิดใครมีก็สะสมเก็บไว้หรือแปลงเป็นเงินได้นะครับซื้อขายอยู่ที่ 1,145 บาทในเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2565 นะครับสำหรับเหรียญนี้นี่ขอบข้างเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับ10มูลค่า 10 เซน 1,145 บาทที่มีการซื้อขายกันในปัจจุบันนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไป อันนี้เป็นเหรียญเมื่อปีคริสตศักราช 1992 นะครับสำหรับเหรียญนี้ปีคริสตศักราช 1992 นะครับ เป็นเหรียญของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเหรียญของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ มูลค่าที่ซื้อขายกันในปัจจุบันอันนี้ด้านหลังนะครับด้านหลังของเหรียญ มูลค่าที่ซื้อขายกันในปัจจุบันนะครับก็มีการประกาศขายอยู่ที่ราคา 200 ถึง 300 บาทต่อเหรียญนะครับ200 ถึง 300 บาทต่อเหรียญ ตามสภาพของเหรียญนะครับว่า ราคาอยู่ที่ 200 ถึง 300 บาทต่อเหรียญตามสภาพความใหม่ความเก่าของเหรียญนะครับซึ่งถ้ายังไม่ได้ใช้หรือใหม่อยู่ก็อยู่ประมาณ 300 ถึง 400 บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ปีคริสตศักราช 1992 ซึ่งเป็นเหรียญของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับสำหรับเหรียญนี้ ต่อไปมาดูเหรียญต่อไปนะครับ เหรียญต่อไป เหรียญของประเทศเป็นเหรียญของฮ่องกงนะครับเป็นเหรียญของฮ่องกงนะครับ ซึ่ง มูลค่า หน้าเหรียญ50 เซนนะครับเป็นเหรียญปีคริสตศักราช 1998 นะครับสำหรับเหรียญนี้ปีคริสตศักราช 1998 ซึ่ง มูลค่าหน้าเหรียญก็50 เซนนะครับ50 เซนอันนี้ด้านขอบข้างเหรียญนะครับ มีการประกาศขายณปัจจุบันนะครับของเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2565 ราคาที่ประกาศขาย กันก็ ทั้งหมด ประมาณ 600 ถึง 700 บาทต่อเหรียญนะครับซึ่งมีการประกาศขายกัน 600 ถึง 700 บาทต่อเหรียญนะครับ600 ถึง 700 บาทต่อเหรียญทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญด้วยนะครับขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญว่า เหรียญมีสภาพใหม่หรือเก่าอะไรยังไงนะครับถ้าใหม่ๆก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นนะครับถ้าเหรียญเก่าก็จะมีมูลค่าลดลงตามสภาพของเหรียญนะครับตามความสึกความสวยงามอะไรต่างๆนะครับ50 เซนนะครับเป็นของฮ่องกงนะครับเหรียญนี้เป็นของฮ่องกง ก็ดูกันครบแล้วนะครับสำหรับเหรียญเงินตราต่างประเทศที่ มีการซื้อขายกันในปัจจุบันครับซึ่งนำมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันว่ามีมูลค่าที่ซื้อขายกันในปัจจุบันเท่าไหร่นะครับ ส่วนลำดับสุดท้ายนะครับเหรียญที่นำมาให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันก็เป็นเหรียญของ ประเทศจีนนะครับเหรียญของประเทศจีนซึ่ง มีมูลค่าที่ซื้อขายกัน ประมาณ 510,000 เหรียญนี้นะครับ 515,481 บาท 63 สตางค์นะครับเหรียญนี้ที่ขายออกไปได้เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2565 ก็คือราคาที่ขายไป 515,481 บาท 63 สตางค์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่สภาพของเหรียญด้วยนะครับถ้าเหรียญมีสภาพใหม่อยู่ราคาก็จะสูงขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดท่านใดมีก็นำสามารถมา เหรียญนี้ที่ซื้อขายกัน เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2565 ขายออกที่ราคา 515,481 บาท 63 สตางค์นะครับใครที่มีเหรียญนี้อยู่ก็สามารถนำมาเปรียบเทียบดูได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆที่ช่องเสน่ห์พระเหรียญนำมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ